ทำไมคุณทำตัวแบบนี้รู้ไหมว่าผมโคตรเบื่อเลยเธอไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ พี่กลับจากที่ทำงานเหนื่อยๆอ่ะพี่ยังต้องมาทำงานบ้านพวกนี้อีกเราเลิกกันเถอะ สำหรับปลายฟ้าอยากได้อะไรบอกนะเดี๋ยวพี่จัดให้หมดเลย
อืม ร้านนี้อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เอออิ่มกันยังอ่ะคิดเงินเลยไหม
อืมอิ่มแล้ว ที่รักอิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
น้องครับ คิดเงินหน่อยครับ
เออ น้องคะ พี่ขอกล่องด้วยนะคะ
นี่กล่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่บิลค่าอาหารนะคะ
ขอบคุณครับ เออพอดีว่าที่บ้านฉันเลี้ยงหมาน่ะว่าจะเอาไปให้หมากิน
ไม่ได้ให้หมาสักหน่อย ฉันเก็บไว้ให้พี่นั่นแหละ คือพี่ลีโออ่ะชอบหิวตอนดึกค่ะ ดูสิพี่ ของพวกเนี้ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะ ทิ้งไปอ่ะเสียดายแย่เลย อีกอย่างนะพี่ ช่วยเราประหยัดได้อีกหนึ่งมื้อเลยนะ อะไรเหรอพี่ เออ น้องคะ พี่ขอกล่องเพิ่มหน่อยนะคะ
พอได้แล้ว นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันอายคนอื่นเขาหมดแล้ว
เฮ้ยเลโอ จะไปว่าเยลลี่เขาทำไมวะ เยลลี่ ห่อได้ตามสบายเลยนะ แล้วเดี๋ยวมื้อเนี่ยฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอาหน้าแค่นี้จิ๊บจ้อยไม่ต้องคิดมาก
ทำไมคุณทำตัวแบบนี้ รู้ไหมผมโคตรจะเบื่อคุณเลย วันวันเอาแต่ทำตัวน่ารำคาญ
เฮ้ย สายแล้ว พี่ตื่นเร็วสายแล้วพี่
โอ้ย
ลุกเร็วนี่มันสายแล้วจะไปทำงานสายนะ ลุกพี่
เฮ้ยกี่โมงเลยเนี่ย
รีบไปอาบน้ำเลย ฉันบอกแล้วว่าอย่านอนดึกอย่านอนดึกรีบเลยนะพี่
จู้จี้จุกจิก
อีกแล้วนะพี่ ทิ้งแบบนี้อีกแล้ว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แยกขยะแยกขยะนี่อะไรของพี่เนี่ย ต้องลำบากฉันมาแยกทีหลังอีกพี่ ฉันก็ติดไว้ให้แล้วว่าขยะไหนรีไซเคิลอันไหนขยะธรรมดาอะพี่ พี่ไม่
แต่งตัวก็โทรมไม่เหมือนกับแฟนคนอื่น
เอาพี่ จะไปทำงานแล้วเหรอ
อืม
ตั้งใจทำงานนะพี่
รู้ไหม แบบนี้ใครเขาจะไปอยากอยู่ด้วย เราเลิกกันเถอะ เชิญครับ มา มา
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับเนี่ย โอ้ร้อนไหมเนี่ย เหงื่อแตกเลย
ไม่ร้อนนะคะ น่ารักที่สุดเลย
โอเคไปเราไปข้างในดีกว่า
ขอบคุณนะคะที่วันนี้อุตส่าห์พาไปช้อปปิ้งด้วยอ่ะน่ารักที่สุดเลย
เป็นไงชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
สำหรับปลายฟ้าอยากได้อะไรบอกนะ เดี๋ยวพี่จัดให้หมดเลย
ขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดเลย
เฮ้ย สายแล้ว
โอ้ยเสื้อผ้าใหม่สวยอ่ะ คอลเลคชันใหม่ด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ย ซื้อมาแต่เสื้อผ้าลืมเครื่องสำอาง เฮ้ย ดูก่อนนะมีอะไรมาใหม่บ้าง อุ้ย ที่ลดราคา เอา ยังไงก็ต้องเอา อืม ทำไมอันนี้สีสวยอ่ะอุ้ยรีบออกมา
เธอรู้ไหม ว่าตอนเนี้ย พี่เหนื่อยมาก เธอไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ ทุกวันเนี้ยพี่กลับจากที่ทำงานเหนื่อยๆอ่ะพี่ยังต้องมาทำงานบ้านพวกนี้อีก ส่วนเธอก็แต่แต่งตัวสวยช้อปปิ้งไปวันๆ
เลิกจากทำไม มันก็เลิกกันไปเลย
โถ่ย
เนี่ย ต่อไปอ่ะพี่ต้องแยกขยะเข้าใจไหมฉันติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าทิ้งไม่ถูกอีกนะโดนฉันบ่นแน่
มีอะไรหรือเปล่าครับที่รัก
ไม่มีอะไรค่ะ
ครับ